สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี จัดอบรมโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริษัทสหฟาร์มจำกัด อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย การใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วินัยการออม และการจัดทำบัญชีครัวเรือน สิทธิตามกฎหมายเมื่อปลดเกษียณ และสวัสดิการแรงงานนอกเหนือกฎหมาย วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางนนทลีวงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการสร้างความเข้มแข็งชมรมแรงงานนอกระบบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบางกะพีดงพับ ตำบลบางกะพี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยการบรรยายพิเศษจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เรื่องนโยบายการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ทิศทางการพัฒนาแรงงานนอกระบบ และการสร้างความเข้มแข็งของชมรมแรงงานนอกระบบ และศึกษาดูงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตัดเย็บเสื้อผ้า บ้านแม่ลา อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางนนทลีวงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมสำนักงานประจำเดือนพฤษภาคม เพื่อติดตามผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงาน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางนนทลีวงศ์เขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมเลือกตั้งคณะกรรมการชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เมืองพระนารายณ์ ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Microsoft Teams ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ